ยุคติดขือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดขือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม
แกงปลา
ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ
ชมรมคนติดขือ
Stickman ติดขือติดขือนะ <laughs> มันจะเป็นยังไงอะเดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวกระโดดไปคลิป map เลย <laughs> อืมมีห้องให้หานะครับมี quick map กับ push map อ่าเจอห้องแล้วโอ้โห เรียบร้อยนะฮะเจอห้องเรียบร้อย <laughs> อะไรอันนี้ <laughs> โอ้เล่นอะไรกันไม่รู้ แล้วไหนอ่ะ เมื่อไรจะได้เล่นไม่รู้ มันคืออะไรให้ดูเลยไม่รู้นะ ให้ดูอีกสองคนนะ และที่เหลือทำอะไร มีอะไรตกมารัวๆเลยปะ หล่นลงมาจากฟ้า โอ้เป็นว่า เปลี่ยนดีกว่า เอาละนี่ก็เจอห้องใหม่แล้วโอ้โหนี่ก็ได้เล่นแล้วนะจะเป็นในนะติดขือหรือไม่ไป ลุยกันเลย โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย่